กระดูกทับเส้นทรมานจนนอนไม่หลับ ให้แก้แบบนี้ สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซัน วันนี้คุณใช่ไหมครับที่มีอาการปวดหลังปวดสะโพกล้าวลงขาเป็นกุนเส้นครับแล้วคุณรักษามาเยอะมากๆทำอะไรก็มาเยอะมากๆรักษาอะไรที่เขาว่าดีคุณทำมาหมดแล้วการรักษาคุณใช้มาหมดแล้วแล้วคุณปวดมากจนคุณทรมานและนอนไม่หลับวันนี้ฮะมันอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนคนไข้เดี๋ยวนี้ครับนี่ครับคนไข้เดี๋ยวนี้มีอาการปวดหลังเป็นกระดูกเส้นครับปวดมากที่สุดครับสุดท้ายครับตอนนี้เหมือนปาฏิหาริย์นะทุกคนนะอาการดีขึ้นชัดเจนฮะทำยังไงไปดูครับตอนแรกคนไข้มีอาการปวดนะปวดเหน็บชานะครับนอนปวดนอนไม่ทั้งคืนฮะพอหลังจากที่กินยาหมอซันเข้าไปครับอาการชาดีขึ้นนะฮะชาลดลงปวดคอบ่าไหล่ก็ลดลงด้วยไหม พอทานยาที่2อาการหลังชาอาหารสอนอาการรู้สึกว่าง่วงนอนแล้วก็อาการเริ่มดีขึ้นสุดท้ายนี้ครับอยากขอบคุณหมอมากๆว่าขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ แค่ทานยาครั้งแรกก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหนูตื่นมานั่งร้องไห้ด้วยความดีใจเห็นไหม